สวนสาธารณะประเทศไทยต่างจังหวัดพี่น้อง สิ่งที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าเนี้ผู้บริหารแตกต่างกัน ผลงานย่อมแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวมาพบพ้อปราชญ์ผู้หนึ่งอีกแล้วสำบายดี โอ้ถามความรู้สึกในใจเนี่ยต่างจังหวัดเด้นี่
ป๊า ต่างจังหวัด แต่ก่อนบ่าวต้นก็คิดว่าจะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดน้อยๆเดะ บัดมาเห็นแล้วป๊าดทุกคนนี่ๆๆๆๆๆบ่าวต้นบ่าวโบ้นี่นี่แน่นี่เพิ่นเอาเงินมาใส่สร้างก็ได้กะดอเพิ่นเฮ็ดให้คนแล่นเพิ่นเฮ็ดให้คนออกกำลังกายได้นี่ซื้อแบบว่าซื้อสุขภาพให้ประชาชนได้นี่
อื้อฮือ
เฮ็ดตอบแทนให้ประชาชนหลังจากได้เงินแบบว่า
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ยี่สกทองนะฮะอยู่คู่ธาราโอ้เป็นปลายี่สกเนี่ยยี่สกทอง ลอยร่องเริงเล่นธารา ยี่สกทองลอยล่องเริงเล่นทานเป็นตำนานคู่กาลนานสมัย เมืองสายชลสะอาด ปราศพิษภัย ปราศพิษภัยปวงสัตว์น้ำน้อยใหญ่รำลง ขอเชิญชวนชาวกาญจนะ ประสานจิตคืนชีคืนชีวิตสัตว์น้ำตามประสงค์ร่วมรักษาแควน้อย แควใหญ่ให้ใจจงเพื่อสัตว์น้ำ จากคู่คงสายธาราโอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือสวนสาธารณะต่างจังหวัดประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่อยากน่าเชื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งและสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นปลายี่สกเด้ โอ้โห เอาตอนนี้ก็ถือว่าให้พี่น้องได้เห็นและสัมผัส อ้าวบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ ป๊าดบ่าวแจ๊บ แม่นอีหยังนี่บ่าวแจ๊บ แม่นอีหยังนี่บ่าวแจ๊บ แม่นอีหยังนี่
ยอดเลยบ่โว้ย
แม่นหยังนี่เว้าเสียงดังๆแหน่
อ๋อตัวบ่บ่จะย่างมานี่นะตะลึงเลยเป็นเป็นพรมนะคือเพิ่นเฮ็ดน่าจะเฮ็ดให้วิ่งนะเป็นลู่วิ่งนะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดรูปคนนะบ่จะมาย่างมานี่บ่ได้ตั้งใจนะว่าโบจะมาถ่ายนี่นะมาเห็นสิ่งนี้ <laughs> ตกใจเลยเมื่อกี้อุ้ย นี่ทุกคนกาญจนบุรีทุกคนอยากให้ทุกคนมาเยี่ยมเยียนสักครั้งหนึ่งนะทุกคนโอ้ยสุดยอด แต่ตอนนี้บ่เจ็บอยากให้ชวนบ่โบลองไปขึ้นเบิ่งอันตรงนั้น
ขึ้นบ่ยังบ่าวแจ๊บ
ขึ้นเบิ่งเขาเอิ้นหยังหั่น
สกายวอล์กเด้
สกายวอล์กบ่
สิทันอยู่บ่น้อมื้อนี้
เอาลองเบิ่ง
ก่อนสิไปเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วบ่าวแจ๊บเจ้าตะลึงบ่นี่
ตะลึงตะลึงตะลึงบ่โบโอ้ เพิ่นเฮ็ด
นี่
งามอีหลี
นี่งามและก็สะอาดเด้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเด้อนี่ต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้นี่นะ
สะอาด
บ่ธรรมดาเนี่ยธรรมดาซะมื้อเหิงซะมื้อใดนะครับ นี่แหละคือความเอาใจใส่เนี่ยของผู้บริหารเนี่ย สิ่งที่บ่าวโบเกริ่นไปก่อนหน้าเนี่ยผู้บริหารแตกต่างกัน ผลงานย่อมแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวมาพบพ้อปราชญ์ผู้หนึ่งอีกแล้วสำบายดี โอ้ถามความรู้สึกในใจเนี่ยต่างจังหวัดเด้นี่
ป๊า ต่างจังหวัด แต่ก่อนบ่าวต้นก็คิดว่าจะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดน้อยๆเดะ บัดมาเห็นแล้วป๊าดทุกคนนี่ๆๆๆๆๆบ่าวต้นบ่าวโบ้นี่ นี่ เพิ่นเอาเงินมาใส่สร้างก็ได้ก็ดอก เพิ่นเฮ็ดให้คนแล่นเพิ่นเฮ็ดให้คนออกกำลังกายได้นี่ซื้อแบบว่าซื้อสุขภาพให้ประชาชนได้นี่
อื้อฮือ
เฮ็ดตอบแทนให้ประชาชนหลังจากได้เงินแบบว่า เงินอิหยัง เงินดิจิตอล
เงิน หนึ่งหมื่น บาท
เงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วทุกคน รัฐบาลเพิ่นยังมอบอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเพื่อมีสุขภาพที่ดีได้นี่ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ประชาชนคนไทยเพิ่นเสียภาษีไป เพิ่นก็ได้คืนมานี่ทุกคนได้คืนมาพัฒนาประเทศ พัฒนาประเทศทุกคนเบิ่งเอาเนาะ
เห็นทีแรกก็นึกว่าทางรถแน่อ้ายมีทางไปแล้วก็ทางกลับมีลูกศรพร้อมเดะ
นี่นี่นี่ผู้ใดเฮ็ดนี่กรมโยธาธิการและผังเมืองนี่ทุกคน
อื
เพิ่นเฮ็ดนี่
ม
บ่แม่นอันนี้ได้ทุกคนนี่ ป๊า โตเนาะ
อิจฉาบ่
อิจฉาได้ทุกคนเบิ่งแน่เบิ่งแน่จะบ่บ่อิจฉาบ่ทุกคน นี่ อันนี้แม่นหยังอันนี้ทางหยังทางคนย่าง
เอ้า บ่
ย่างทางนี้
ย้อนกันเดะอ้าย คนละฟากฝั่งเดะนี่เพิ่นจะมีเห็นบ่แบ่งเขตกันนี่
โอ้คนละฟากฝั่งป๊า ทุกคน
ปานนั้นพู้นเดะอ้าย
นี่เบิ่งเด้อสูงเทิงบ่โบข้างเทิงงามอีหลีใด
ป๊าโธ่
เบิ่งแน่แต่ก่อนบางคนอาจสิเข้าใจว่าเจริญแต่อยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่อันนี้ต่างจังหวัดเด้เนี่ยติดกับชายแดนพม่าได้นี่
โอ
ก็ยังสุดยอดขนาดนี้ทุกคนเอ้ย
้
มีฮอดสกายวอล์กพู้น
ป๊าโธ่
ฝั่งนั้นมีการแข่งรถ
โอ้
นี่แหละแบบว่าเฮ็ดให้จังหวัดน้อยๆก็สร้างสิ่งดึงดูดสร้างเสน่ห์ให้คนอยากมาเที่ยว น้ำในยามแล้งแห้งบ่
ไสเพิ่น น้ำบ่
อือ
บ่ บ่ บ่แห้งเดะอ้ายนี่ตลอดปีเลย
เป็นแบบนี้ตลอดเพิ่นมีเขื่อนกั้นไว้บ่หรือจั่งใด
อืม แม่นอ้ายมีเขื่อนกั้นแล้วมีน้ำจากธรรมชาติภูเขาเดะไหลมา แม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ไหลมารวมกัน
นี่นี่สังเกตสังเกตสามัญสำนึกของคนไทย
ไสอ้าย
แบบว่าน้ำอยู่ในเทศบาลแต่ว่าบ่มีถุงพลาสติก น้ำบ่เสียเข้าใจบ่นี่คือ
อืม
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ง่ายๆได้ต้องมาจากจิตใต้สำนึกจริงๆได้ยังแบบว่ามีน้ำใสแบบนี้ได้เด้ เออบางประเทศนี่ขยะเต็มเด้นี่เน่าเหม็นเด้นี่บางประเทศ
ไสเพิ่นว่าเจริญแต่กรุงเทพอ้าย
ฮะ
ไสเพิ่นว่าเจริญแต่กรุงเทพ ต่างจังหวัดคือบ่เห็นเจริญว่าซั้น
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่ในประเทศไทยนี่ประเทศใดจังหวัดใดบ่เจริญถ่ายรูปมาให้บ่าวต้นเบิ่งเนาะอันนี้ขนาดจังหวัดน้อยๆในกาญจนบุรีเด้ยังเป็นขนาดนี้เบิ่งแน่ทุกคน เบิ่งแน่ไปทางใดเฮาบัดนี้ จาน
อุ๊ย อ้าย อ้ายไปถ่ายมาหรือยังฝั่งนั้น
อ้ายไปมาแล้วได้บ่โบสิไปอีกบ่
โอ้เดี๋ยวไปพู้น เดี๋ยวน้องสิย่างไปเบิ่งจักบาทก่อนเด้ออ้ายเด้อ
ไปโอเคโอเค
เอาให้บ่าวต้นไปย่างเบิ่งความตื่นตาตื่นใจก่อน เดี๋ยวบ่าวโบสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ยาวขนาดใด เดี๋ยวสิว่าตั๋ว เดี๋ยวสิว่าจกตา โอ้โฮ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่ธรรมดานะฮะ บ่ธรรมดา นี่คือไทยแลนด์ นี่คือประเทศไทย เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่แหละสิ่งที่บ่าวโบเองอยากให้เห็นและอยากให้เรียนรู้และอยากให้สัมผัส ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทย <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่แม่นว่าบ่าวโบอวยบ่าวโบย้องยอสรรเสริญนะฮะ สิ่งที่เห็นนี่คือของจริงนี่คือของแท้ เพิ่นพัฒนาเพิ่นเฮ็ดเพื่อประชาชนของเพิ่นนะฮะ ผู้บริหารเมืองไทยเพิ่นอยากเฮ็ดให้ ผู้คนนะฮะ ประชาชนเพิ่นนะฮะมีความอยู่ดีกินดีเนาะพี่น้องเนาะมีสุขภาพดี มีร่างกายที่ดี นี่แหละอย่างที่บ่าวโบ้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นและสัมผัสโอ้โหยาวไปยาวไปพี่น้องเอ้ยนะปาโธ่โอ้โหนี่แหละคือคือสิ่งที่บ่าวโบ้เองก็ได้และก็ได้เรียนรู้นะฮะหลังจากที่มีการเดินทางไปหลายๆสถานที่ของประเทศไทยนะฮะนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่บ่าวโบ้เองเห็นแล้วก็ถือว่าอยากเอาหยิบเอาโทรศัพท์นะฮะถ่ายทอดนะฮะให้พี่น้องได้เห็นนะฮะได้เรียนรู้และก็ได้เป็นแนวทางเบิ่งเอาติพี่น้องเอ้ยนะฮะจุดที่เพิ่นเฮ็ดเป็น slope ขึ้น slope ลงนะฮะเจ็ดร้อยเมตรว่าซั่นป๊าโธ่โอ้โหมุมนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ยนึกว่าลู่วิ่งโอลิมปิกพี่น้องเอ้ยนะฮะอื้อหือสุขภาพดีป๊าโธ่นี่แหละคือสวนสาธารณะต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อจังหวัดกาญจนบุรีอยากให้พี่น้องได้มาเห็นนะฮะพู้นพี่น้องเอ้ยนะจุดที่บ่าวโบ้ย่างมาโอ้เสียงฝั่งนั้นเพิ่นมีการแข่งเนี่ยแข่งรถกันเด้นี่คือจุดที่บ่าวโบ้มาเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะโอ้โหโอ้โหยาวไปพี่น้องยาวไปฟังผมเลยนะฮะสิ่งที่บ่าวโบ้เห็นเนี่ยกะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพียงส่ำนี้เนี่ยมาเบิ่งฝั่งนี้ยังมีดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนะฮะสวนสาธารณะเมืองไทยมีห้องน้ำเด้พี่น้องเอ้ยนะห้องน้ำที่บอกได้เลยว่าสะอาดนี่แหละคุณภาพชีวิตนะพี่น้องเอ้ยนะฮะเบิ่งเอาเด้อนะครับเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดบ่ปฏิบัติตามก็ก็บ่เป็นหยังนะฮะแต่ว่าบ่าวโบ้เองอยากให้เห็นนะฮะนี่คือห้องน้ำห้องน้ำสะอาดนะครับพี่น้องครับห้องน้ำสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้ผู้ชายแล้วก็แยกกันเนาะแยกกันไปนี่คือห้องน้ำเด้นี่เบิ่งมีสีสันเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยยาวไปจนฮอดพู้นเลยโอ้โหนี่จุดออกกำลังกายสำหรับเด็กน้อยพร้อมเด้โอ้มีเดินทรายพร้อมพี่น้องเอ๋ยนะ สำพ้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยเพิ่นจึงมีการพัฒนามีความเจริญตลอดเวลาเนี่ยฮะ สิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ได้สัมผัสนี่คือความจริงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่เด็กน้อยเฒ่าแก่ชรา ก็มาสามารถออกกำลังกายหรือว่าเดิน นั่งพักผ่อนนะฮะ เฮ็ดกิจกรรมได้เนาะ อื้อหือให้บ้านเจ้าของมีแบบนี้แหน่เด้มีแบบนี้แหน่เด้ จะหวงแหนและก็จะ รักษา ต้นไม้ให้ความร่มรื่นอีกต่างหาก เอ้าท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะบ่าวโบ้เองก็ถือว่า อยากเก็บเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะอาจจะบ่เล็กน้อยและอาจจะยิ่งใหญ่นะฮะแต่ว่าเก็บฝากไว้ให้ท่านผู้ชม ทางบ้านได้เห็นนะฮะ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้ได้จากการเดินทางนะฮะจากการมาอยู่ประเทศไทยอีกหนึ่งแบบรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะเป็นการเรียนรู้นำไปต่อยอดนะฮะอนาคตภายภาคหน้าอาจจะมีอาจจะเห็นอาจจะเป็นอาจจะได้ก็ว่าได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โฮ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้เองจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวนสาธารณะประเทศไทยต่างจังหวัดพี่น้อง สำบายดีสวัสดีครับ โอ้โฮ ปานนั้นพู้นเด้พี่น้องเอ๋ย สุดยอดปานใดสุดยอดปานใดประเทศไทย ต่างจังหวัดไทย